แม่ บาดนี้มื้อนี้ก็สิมาขอใหม่ ให้ได้คือเก่าเด้อเจ้าแม่เอ้ย
อืม
ให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนลูกหลานมา
ขอบอกเพิ่นนำ
มีโชคมีลาภ
อืม
ก็บอกนำก็
อืม
มาแล้วลูกเต้าขอไว้ ได้คือความขอก็ได้สมมุ่งมาตรปรารถนาแล้วแต่ว่าห้าไม่ก็สิขอคือเก่า
หนูยกมือไหว้คือย่าหนู
สาธุ
สาธุสาธุหนูสาธุ อามาสิไปปักให้มะ ตัวไปปัก
เออพี่มันไหวพาก้อนเหรอวะ
ธูปเจ็ดดอกธูปเจ็ดดอก
เนาะ สาธุ
อันนี้ก็ชุด พูดไปทางพูดไปอย่างติกทางใดติก
ตั้งนี่แล้วนะเปิด
เจ้าแม่โสภิตตะเคียนทอง
สวยไหม
สวยๆหันเอามาโชว์สักหน่อยกันนะติกเอา ชุดสวยๆ
ถวายเจ้าแม่
จ้ะ
ถวายชุด
แน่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 ลูกฮ้อนฮ้อน
เล่นไฟแล้ว
เอามียาย
อ้อยอ้อยถวายหยัง
ถวายเครื่องสำอางขอบอกเพิ่นไว้
โอ้อยากร่ำอยากสวย
ยาย
เออให้เพิ่นได้สวยแล้วเพิ่นแต่งลืมบ่มีลิฟต์ลืมแล้วลิฟต์เดี๋ยวเขา
ลิฟต์มี
งวด
นี่ไงลิฟต์
อ๋อมีลิฟต์มีอะไรครบ
เพิ่นอัน
ถ้าให้เพิ่นนั่ง
เอาบอก
บ่ดอกบ่ท่าดอกเพิ่นสวยอยู่แล้ว
นั่นได้เห็นท่าเล็บท่าหยัง
บ่ พวกนี้อันเขาเจ้าเอามาอันถวายก็ได้
นั่นเดี๋ยวยายจับอีก
เขาท่าให้ได้เลย
นี่ไฮไลท์อ่ะ
ท่าให้เจ้าแม่
เอาแม่ท่าแม่อ้อย
จับ
อ้อยเอาท่าแม่อ้อย
จับผ้า ตรวจเลยอ้อยจับผ้าตรวจรวด
แต่งหน้า
เอานั่นซื้อดอกก็สิจับท่าซื้อดอกเนาะเนี่ยเอาแนว
เลย
แม่มาเฮ็ดบ่เป็นแต่งบ่เป็น
แตง
ไปหนู
หนูมาแต่งให้เพิ่นเร็วๆ
ฮะเขาทาด้วยเหรอนั่นไงเห็นไหมเขา
เอาแต้ม
เออเพิ่นเลย
ทาเล็บเห็นไหมเขาซื้อ
แต้มซื่อๆนี่แม่หนู
ที่ทาเล็บ
แต้ม
เฮาก็เอาของเฮา
มาเขาก็ทา
เอาเถอะ
แต้มแหม
แต้มให้เพิ่นเนี่ย
เอาสีใดสีใดก็ได้สิ
เออเอาสีใดก็ได้
เล็บเข้าเล็บหยังก็แต้มไปมันเป็นพิธีนี่แหม
เดี๋
อยาก
ยว
เออ
เห็น
ค่ะ
เห็นสวย
ได้งวดหน้าตรงๆสีถวายครบชุดเลยยาท่าเล็บลิป
เออ อืม
ชุดสวยเครื่องสำอาง
เออ
เอาให้ครบชุดเลย
ขอให้ ตรงๆแม่นบ่
สร้อยข้อทองคำจริง
ตรงๆ
อีหยังอีกแก้ม
อันใส่แก้มเอามาใส่เอาท่าสีชมพูอองตองให้เพิ่นเด้อ
มีหอดไข่มุกไข่มุก
อีนี่อยากแต่ง
อันนี้ดิ
ปักก็
พวกลูกมาด้วยความตั้งใจเด้อ
หน้าตา
มาจากไกลพร้อม
งามยังไม่จับ
อันนี้ก่อนที่ทาตา
เปิดออกมาใส่ทุกอันแม่นเปิดออก
เปิดให้เพิ่น สีชมพูเลยสีชมพู
สวยไหม สวยไหม แสบตา
เมื่อเช้าใครแต่งหน้า
ทำไมหนูใส่เกือบสวยจัง
อ่ะนี่ฝาปิด
ทาปากว่ะนี่หนูปากไหมหนู
ปาก
หน้าเดียว
บ่
เรียบร้อย สวยแล้ว
ลืมทาแป้งให้เพื่อนมือ
มีไหม
คือบ่จับไหม
มาแม่
ทาแป้งนะ
ท่านจับแล้วเรียบร้อย
ทาแป้งด้วย
โอ้ทาแป้งซะก่อน
บ่แม่ยายนางแหมคือ
ไม่ยายนาง
เออเดี๋ยวทาซะก่อน
เดี๋ยวก่อนเราก็จับมาไม่ยายนาง
ทาแป้ง
เออ สวย
ถือเด็ก
ทาตาให้เพิ่นและบ่
ทาแล้วทาครบแล้วเดี๋ยวยังบันนี้
ปิดไว้ให้เพิ่นได้ไหมหยัง
แล้วก็เปิดไว้เพิ่นจังซี่นะเปิดไว้จังซี่ล่ะ
ฮะ เปิดบ่เฮาแต่งแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวจนมีคนมาปิดแหละเฮาเปิดไปก่อนเปิดจังซี่ล่ะ
มาดีมา
อันนี้ทำพิธีขอเจ้าแม่
จำไว้ถ่ายรูปไปด้วย
เอาอย่าเบิ่งแม่เหรอ
เออ
เออไปเบิ่งแรกอะ
คนอันนี้เฮาไปจับได้บ่
ได้ จับบ่ได้มัน
แก้มมารีนี่จับผู้เดียวเลย
เอากันเฮาบ้านได้บนเฮาก็ไปเฮาไปหยอดเอาไปหยอดเงินแล้วเฮาก็มาจับ
ก็เอาสาม
บ้านเฮาไปซื้อกัน
หลักอะไร
คันเฮาถือเฮาก็จังเฮ็ดคือ
หลักร้อยเด้ออันนี้หลักร้อย
เท่าไหร่จ๊ะ
หลักร้อย
เอามาหยิบจากหลักร้อยไม่หน่วย10ร้อย
อันนี้หลักสิบ
หลักสิบ
โอ้ยสามอันคุณบอก
เอาสาม
โอ้ยอย่าได้สามตัว
หลักหน่วย
สามตัวบนแม่นบ่
841
เอาบานนี้เอาสองตัวล่าง
ฮะ
841
ย่าย
พอแล้ว
เอาโลดเราจะเอาสองตัวล่าง
จับหลายปานนั่น
เอาเราจะเอาสองตัวล่าง
รถไปเพิ่นได้ล่ะอันใดเราหา
841
841
จดเข้ากลุ่มไม่มีวง
เอาคือว่าเอาอันนี้ลงซะก่อนเอาไหมเอาไหม
เอา
เอาลงไปน้ำกันเบิดซะก่อนแต่จังจับไหมเออเอาคนไหม
841เมื่อกี้มาเรียงใหม่ที่
เอาไม่ได้แล้วต้องเอากับยายลีแล้ว
ก็ทาย
เอาไปเบิ่งให้หยังเหรอเห็น
บ่แม่นบ่ท่านจับบ่ได้เห็นพี่อยู่ล่าง
อ่ะ
อันนี้เอาตรงๆด้วยสองตัว
เอาไปแก้มดิ
เรียงลงห่อน
เอา
อันนี้หลักอะไร
คืออะไร
สองตัวล่าง
อันนี้หลักอะไรเจ้าหลักอะไร
หน่วย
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 หน่วยได้แล้ว
10
อ้าวอันนี้หลักสิบ
841
47
4ไปไหว้พระปะ
จับดีๆถ่ายรูปไว้เดี๋ยว841เอามาจับ
นี่มาไหว้
47
ถ่ายไงจะถ่ายรูปอันนี้
ได้ไหมได้ไหม
โอเค
ได้เลขเอาเรียก
276
275
หาหรือหก
เจ็ด ไป
อีหยังก็แอะ
นะ
275
นั่นเห็นว่ามันจะเป็นหลายตัวว่ามันแม่นว่ามันอย่างถ้าจับทุกคนแบบนี้เห็นเขาคนก็อยากซื้ออยากซื้อมันจะเป็นหลาย
เอาทำบุญบัดนี้
ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นตะเคียนทองเด้อพี่น้องต้นตะเคียนทอง
จากขนาดเขาค่อย
เออบริจาคค่าน้ำค่าไฟเป็นทายอยู่นี่เด้ นี่ เจ้าแม่
ไหว้พระก่อน
ไปใส่แน่หน่อยกันนั่นเหรียญบาทเนี่ย
ไหว้พระ ทูบสาม
เจ็ด โอไหว้พระ
ตัวอันนี้มันเนาะทูบสามเทียนสองบ่
อืม
แม่นบ่
แม่น
72หมอยาย
เอา
47
47 841กับ47
เออ ลืมเลยดิ
41กับ47 1กับ7ตัวเดียวกัน
งวด